นี่แหละครับผม วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม กับ พลังงานไฟฟ้ามาจากแดดหรือโซลาร์เซลล์นะครับผม อันนี้ก็มา test เก็บระบบงานนะครับแดดไม่มีแล้วนะครับผม เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับ ดูแดดนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นชุดที่สี่นะครับ ปั๊ม ไดโวนะครับผม นะครับกำลังเก็บงานนี่แหละไล่สายอะไรอย่างนะครับ เข้าระบบแล้วก็มี surge นอก surge ในลงโค้งให้พร้อมนะครับนะ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สั่งซื้อไปนะครับ หรือว่า ซื้อมาจากช่างคนไหนหรือว่าให้ช่างเจ้าอื่นนะครับ ไปติดตั้งนะครับ ก็อย่าลืมท่านก็อย่าลืมลงโครงนะครับ เพราะว่าเป็น surge ป้องกันเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับระบบฟ้าผ่านะครับ ผมป้องกันแล้วก็ surge ลงดินลงกาวนะครับ มันจะมีสองชั้นนะครับ แต่ลงโค้งคือคือโค้งแผงนะครับ จะป้องกันเบื้องต้นแล้วก็ จะมา surge นอก surge ในนะครับ นี่ก็ surge ลงดินนะครับนะ ล็อกจาก surge ลงมานะครับ อันนี้ก็ control เบรกเกอร์ปิดเปิดนะครับน้ำนะครับ ลงดินลงกาวนะครับ ให้ปลอดภัยนะครับ นะครับ ก็คือแนะนำนะครับ แนะนำเพื่อความ คุ้มค่านะครับ ใช้ให้คงทนให้ อายุการใช้งานยาวนานที่สุดนะครับเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ก็ test นะครับ test เก็บเดินสายนะครับผม นี่เป็นชุดชุดที่สี่นะครับ ติดตั้งจากลูกค้านะครับ ชุดนี้จะใช้ สูบน้ำขึ้นจากสระนะครับ เพื่อจะผสมระบบ solenoid ระบบผสมปุ๋ยน้ำนะครับ เพื่อที่จะยิงเข้าไปรดใน พืชผักนะครับ พืชผักการเกษตรอะไรเนาะ นะครับผมนี่ครับ ท่อน้ำออกสองนิ้วนะครับ เป็นปั๊มไดโวนะครับ ขนาดหนึ่งแรงเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ชุดที่สี่นะครับผมชุดที่สี่ นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น นะครับ submerse ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ submerse ชุดแรกตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับผม แล้วก็ชุดที่สองที่ลงให้ดูนะครับ จะมี หอยโข่งอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นชุดสลับใช้นะครับผม แล้วก็ตัวนั้นเป็นชุดที่ ชุดที่สี่นะครับผม ชุดที่สี่แต่ว่าชุดนั้นจะติดก่อนนะครับ นี่ผมก็ไล่เรียบเรียงไป นะครับ นี่ก็น้ำกำลัง ที่มันสูบใส่เนาะสูบจากตัวบนหรือตัวล่าง มันหลายตัวนะครับผม ก็ใช้ตัวนี้ก็ปลูก อ่าฟักทองนะครับ หรือว่าบักอื้ออะไรครับผม นะครับ นี่ฟักทองนะครับ อันนี้ก็เก็บไปแล้วล่ะ อันนี้ก็คือ ตัวที่แบบมันเหลือ มันก็เก็บไปแล้ว อันนี้ก็เริ่มปลูกไม้นะครับ เริ่มปลูกไม้ แต่ตัวตอนอัดวิดีโอตอนนู้นฝั่งนู้นจะเป็น มะระ นะครับมะระหวาน มะระขมมะระหวานนะครับ ขมไม่มากเขาเลยเอิ้นมะระหวานเนาะ ขมไม่เยอะ นะครับ ครับตัวนี้ ก็จะติดตั้งไปแล้วนะครับ ถ้าไล่ตามชุดจริงๆตัวนี้จะติดตั้งเป็นชุดที่สองนะครับ ก็ได้ไม่ ยังไม่กี่เดือนนะครับผม ครับตัวนี้ ครับนี่ แผงเหมือนเดิมนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ control เบรกเกอร์สายก็ แบบเดียวกันนะครับตัวนี้ลูกค้าเขาจะล็อก กุญแจไว้นะครับคุณลงคนเขามาหา อ่าดักหนูดักบ่วงเนาะตกปลาเพิ่นก็สิสูบน้ำออกสิจับปลานะครับ ตัวนี้น้ำมันจะหมดนะครับ เพราะว่าต่อไปอนาคตก็จะสูบจากบาดาลลงลงสระ เพื่อที่เติมน้ำนะครับ แต่ว่าตัวนี้ ช่วงนี้มันใกล้หน้าฝนแล้วนะครับนี่น้ำก็ยังพอใส่นะ น้ำลึกนะครับแต่ว่าหญ้ามันหลายนี่ นะครับ แต่ตัวชุดตัวนี้จะมีระบบ เช็ควาล์วแอร์แวร์เพื่อส่ง แรงดันน้ำให้มัน ส่งไกลนะครับให้มันแรง เกี่ยวกับน้ำหยดนะครับผม นี่ก็ปล่อยท่อสองนิ้วเหมือนกันครับผม แต่ว่าลูกค้าล็อก เพิ่นบอกว่าเพิ่นล็อกล็อกไว้นะครับเพื่อป้องกันคนมาเปิดน้ำเล่นแล้วก็ น้ำมันจะหมดบ่อนะครับเนาะ ก็นี่ครับ อยู่ทิวทัศน์ เป็นเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาแหละครับผม ครับ อันนี้ก็จะมีส่ง อุปกรณ์นะครับ ท่านที่ ตามโปรนะครับนะ ให้เสร็จสิ้นภายใน เดือน เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่นะครับผมนะ นะครับ ก็ลูกค้าวันนี้เป็นวัน อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม จะ ดำเนินการตามคิวนะครับก็จะไป ตามคิวที่เพิ่นได้ สั่งจองไว้นะครับผม ติดตั้งนะครับ เป็นแผง เหมือนกันหมดครับผมนะทั้งสี่ชุดนี้เป็นชุดที่สี่นะครับนะแต่ว่าตัวนี้จะผสมปุ๋ยใช้สำหรับ ผสมปุ๋ยน้ำนะครับหรือระบบที่โทลีนอยนั่นแหละเทอรีนอยนะครับผม ผสมปุ๋ยน้ำเพื่อลด พืชผักการเกษตรนี่แหละ นะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นสามแผงเสมอนานแล้วตอนนั้น เป็นยี่ห้อที่ผมทดลองนานแล้วนะครับนะ ก็หลายปีแล้วแล้วก็เพิ่นก็ มาเพิ่มตัวนั้นสลับใช้เป็น หอยโข่งอีกหนึ่งตัวนะครับทั้งหมดหอยโข่งสามตัวเสมอหนึ่งตัวนะครับก็เป็นสี่ชุดทั้งหมดนะ ลูกค้า ใช้ดีก็เลยสั่งติดเพิ่มนะครับ เพราะว่าไม่อยากเอาช่างหลายคนนะครับเอา คนเดียวไปเลยนะครับนะ เวลาการดูแลรักษา มันจะได้ง่ายทีเดียวเนาะ ครับนี่ นะครับน้ำท่อออกสองนิ้วนะครับนะเทสระบบเก็บสายนะครับ ครับ ก็ไปตาม อ่าที่เพิ่นแจ้งคิวไว้เนาะตามคิวเพิ่นนะครับนะ ได้ทุกคนทุกท่านนะครับผม นะครับ ก็จะเคลียร์ อ่า โปรให้สำเร็จ เสร็จสิ้นหมดนะครับ ก็จะเริ่ม อ่าโปรใหม่นะครับ ก็ภายในเดือน เมษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่นะครับผมนะ สนใจก็ ต้องการ ปรึกษาปัญหา พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ว่าจะ เอามาติดเองหรือว่าระบบที่ท่านบ่เข้าใจนะครับ สอบถามได้ตามเบอร์นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์ได้ พลังงานด้านแดดนะครับนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับนะ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก นะครับ กันตภณโซลาร์เซลล์โทรมาสอบถาม พูดคุยกันนะครับนะ กะเวลาหลับเวลานอนกะหลังสามทุ่มนะครับ กะโทรวันใหม่เนาะเพราะว่าก็ อ่าทำงาน ถึงเวลาก็ต้องพักผ่อนนะครับทีมงานก็ต้อง อ่าพักผ่อนกันนะครับแล้วก็หรือว่าจะมีเร่งด่วนก็ แจ้งในไลน์ไว้นะครับนะ จะตอบในช่วงเย็นช่วงค่ำช่วงว่างเนาะ อ่ะขอบคุณครับผม